สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ
บีม Channel
บีม Channel นะคะ วันนี้ก็ยืมช่องหนุ่มสุรินทร์พาเพลินนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ทุ่งนาบ้านฉันนะคะ วันนี้ก็จะมาพาสำรวจทุ่งนาบ้านเรานะคะ ก็จะดูบ้างว่าเป็นยังไงสวยหรือเปล่าทำกับข้าวกิน ตอนนี้นะคะ ลุงเขากำลังฆ่าไก่ให้กินอยู่นะคะ
คั่วไก่ ไม่ต้อง
จะคั่วไก่ให้กินนะคะ
นี่ไหนคะ
นี่ไก่ มา แซ่บๆน้องกันครับพี่น้อง หนุ่มสุรินทร์พาเพลิน
อร่อยไหม
อ่ะพูดต่อที่
อร่อย
อร่อยไหมครับ
พูดต่อบีม
ไปนี่ค่ะ
พี่ตัดเร็วเร็ว
ต่อดิ
นะคะก็กำลังจะ
มาดิพี่ถือ
ใกล้จะไปทุ่งนาแล้วนะ ก็รอคั่วไก่ให้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยไปทุ่งนา เพราะว่า ถ้าคั่วไก่ไม่เสร็จแล้วก็เราจะไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวบ้านรอก่อนนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ
ถ่ายไปทั่วบ้านนี้ แนะนำไม่แนะนำนี่อ่ะ
พี่
ตรงนี้ก็เป็นโอ่งเก็บน้ำนะคะ เอาไว้ทำอาหารกินนะคะ
พี่สต็อปตอนอยากรีวิว
ก็ตรงนี้ก็เป็นมะนาวต้น ก็มีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะคะ เป็นน้องชายของหนูเองค่ะ ก็ขอเชิญมาเลยค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ก็ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อนายพงศ์ ส่วนช่องนี่ก็ตามคนนี้เลยครับ ผมจะพามาสำรวจบ้านนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอติดไมค์
มาให้พี่เองก็ได้ ก็ตอนนี้นะคะก็ตามมาเลยนะคะ ก็จะพารีวิวบ้านนะคะอ่ะเดินตามมาได้เลย
นี่ก็จะเป็นส่วนของไม้นะครับ
ที่เหลือไว้นะคะ
นี่ก็จะเป็นขยะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสาย ตรงนี้
ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดินนะคะก็แบบ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโอ่งนะโอ่ง
อันนี้บ้านใครคะ
อันนี้ก็เป็นบ้านของยายนะคะ เป็นญาติพี่น้องกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โรงจอดรถของบ้านของเรานะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง
ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในบ้านเลยนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของคนฝากไว้นะคะเผื่อหาย แล้วก็ตรงนี้เป็นจักรยานของน้องอีกคันนึงนะคะ แล้วก็คันนี้ก็เป็นรถนะคะโรงจอดรถตรงนี้
ของใครคะ
ของปู่นะคะ ปู่ซื้อมาราคา หลายบาทอยู่นะคะ แต่ไม่บอกนะคะ X ประมาณ6ตัวนะคะ ตรงนี้นะคะก็ ย่าขายของตอนเช้านะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ กับส้มตำขายของพวก เยอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะให้นั่งกิน ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงนั้นก็มีน้ำพวกนี้ ตามมาเลยค่ะจะมารีวิวบ้านให้ดูนะคะว่าบ้านมันเป็นยังไง นี่นะคะก็เป็นป้าที่ทำความสะอาดบ้านเพราะบ้านมันรกนิดนึง
ขายอะไรบ้างบอกอ่ะบอก
ก็ขาย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มีใน สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ก็มีขนม
แนะนำอย่างทุกอย่างอ่ะ
อย่างเช่นกระเทียมแตง อันนี้มะเขืออะไรนะ
มะเขือเปาะ
มะเขืออะไรนะคะ
เปาะ
มะเขือเปราะ
นี่
แล้วก็ปลา
แล้วก็ปลาทูเค็ม
แล้วก็มีช่างเอาไว้ช่างด้วย
โอเค ปลาช่างด้วยอ่ะ
แล้วก็ช่างนะคะ
ว่าจะดูกี่โล
ร้านนี้ขายถูกนะคะ ขายอะไรก็ถูกนะคะ